สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้นำเสนอเรื่องคำอุทาน จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ คุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ เราก็จะมีการกล่าวบทวันทาครูโยนะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนประนมมือ และกล่าวบทวันทาครูโยพร้อมกันเลยนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัฐ และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย จากรูปนะครับ ครูโยเห็นพี่ณเดชน์ครูโยก็พูดว่าว้ายพี่ณเดชน์ถอดเสื้อ นักเรียนทราบไหมครับว่าคำไหนคือคำอุทาน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำอุทานก็คือคำที่ครูโยวงเอาไว้นะครับ ก็คือคำว่าว้ายนั่นเองต่อไปเป็นสถานการณ์ที่2นะครับ ครูโยเจอตัวเงินตัวทองครูโยก็พูดว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัวเงินตัวทองจะกัดครูโยแล้ว นักเรียนทราบไหมครับว่าคำไหนคือคำอุทาน ก็คือคำว่าช่วยด้วยนั่นเองนะครับ คือคำอุทานนะครับ นักเรียนก็ทราบกันแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำอุทานแล้วคำอุทานมันคืออะไรกันนะ เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับคำอุทานหมายถึงคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูด หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูด โดยคำอุทานมักไม่มีความหมายเป็นคำออกมาจากจิตใต้สำนึกนะครับแล้วชนิดของคำอุทานมีกี่ชนิดกันนะครูโยบอกให้ก็ได้ครับคำอุทานมีทั้งหมด2ชนิดด้วยกัน ชนิดที่1คือคำอุทานบอกอาการ และชนิดที่2คือคำอุทานเสริมบท ก่อนอื่นเลย เรามาเรียนรู้ในเรื่องของคำอุทานบอกอาการก่อนนะครับ คือชนิดที่1นั่นเอง หมายถึงคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างจากเสียงของคำธรรมดา เพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด นิยมใช้เครื่องหมายอัศเจรีกำกับเสมอนะครับ ก็เช่นนะครับคำว่าชัยโย หรือคำว่าโอ้โหเป็นต้นนะครับ ในส่วนของคำอุทานบอกอาการเนี่ยก็มีมากมายหลายชนิดเลยนะครับครูโยวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างด้วยกันก็คือ11ชนิดด้วยกันนะครับ คำอุทานแสดงการเรียกร้องนะครับ คำอุทานเช่นแน่นี่แน่เฮตัวอย่างนะครับนี่แน่มาแอบอยู่ที่นี่เอง คำว่านี่แน่เป็นคำอุทานแสดงการเรียกร้องครับ คำอุทานแสดงความตกใจ คำอุทานเช่นว้ายตายจริงช่วยด้วยคุณพระช่วยตัวอย่างช่วยด้วยช่วยด้วยคนตกน้ำคำว่าช่วยด้วยคือคำอุทานแสดงความตกใจครับ คำอุทานแสดงความสงสารคำอุทานเช่นโธ่ โธ่ อนิจจังพุทโธโธ่เอ้ยตัวอย่างอนิจจังไม่น่ามาตายเลยคำว่าอนิจจังคือคำอุทานแสดงความสงสารครับ คำอุทานแสดงความไม่พอใจ คำอุทานเช่นเม อูเม ฮึมชิชะ ดูดู ตัวอย่าง ฮึมใครมาหยิบรองเท้าของฉันไป คำว่าฮึมคือคำอุทานแสดงความไม่พอใจครับ คำอุทานแสดงความประหลาดใจ คำอุทานเช่นฮะ ฮ่า เอะ โอ้โห ตัวอย่างโอ้โห ของลดราคาถูกมากเลยคำว่าโอ้โห คือคำอุทานแสดงความประหลาดใจ คำอุทานแสดงความเข้าใจ คำอุทานเช่น ฮืออ๋อ ตัวอย่างอ๋อผมเข้าใจภาษาไทยแล้วครับ คำว่าอ๋อคือคำอุทานแสดงความเข้าใจครับ คำอุทานแสดงความเจ็บปวดคำอุทานเช่นโอยโอยตัวอย่างโอยเจ็บมากๆเลยครับคำว่าโอยคือคำอุทานแสดงความเจ็บปวดครับ คำอุทานแสดงความโล่งใจ คำอุทานเช่น เฮ้อตัวอย่างเฮ้อสอบปลายภาคเสร็จแล้วคำว่าเฮ้อคือคำอุทานแสดงความโล่งใจครับ คำอุทานแสดงความท้อใจ คำอุทาน เช่น เฮ้อ ตัวอย่าง เฮ้อ รถติดอีกแล้วน่าเบื่อจัง คำว่า เฮ้อ คือคำอุทานแสดงความท้อใจ คำอุทานเลียนเสียงธรรมชาติ คำอุทาน เช่น โครม ตูม เปรี้ยง ปัง เพลง ตัวอย่าง เปรี้ยง ฟ้าผ่าเสียงดังมาก คำว่าเปรี้ยง คือคำอุทาน เลียนเสียงธรรมชาตินะครับ ต่อไปเป็นคำอุทานชนิดที่2นะครับ ก็คือคำอุทานเสริมบทนั่นเอง หมายถึง การใช้คำที่ไม่มีความหมายเสริมลงไปในคำหลัก ด้านหน้าหรือด้านหลังคำก็ได้ เพื่อให้เกิดความสละสลวยในการพูดนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำอุทานเสริมบทกันนะครับ หนังสือหนังหา กระจงกระจก อาบน้ำอาบท่า ไปวัดไปวา ผลมงผลไม้ น้ำจงน้ำจิ้ม เป็นต้นนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ คำที่ครูโยไฮไลท์เอาไว้ สีแดงนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ก็คือคำอุทานเสริมบท เสริมให้คำหลักเนี่ยมีความสละสลวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมว่าคำอุทานเสริมบทนั้นจะไม่มีความหมายเด็ดขาดเลยนะครับ ต่อไปเป็นข้อสังเกตนะครับ ถ้าคำที่นำมาเสริมมีความหมายไปในทิศทางเดียวกัน จะเรียกคำเหล่านี้ว่าคำซ้อนเพื่อความหมาย ไม่ใช่คำอุทานเสริมบทนะครับ แต่จะเป็นคำซ้อนเพื่อความหมาย ตัวอย่าง ข้าวปลาอาหาร ร้องรำทำเพลง ขนมนมเนย ต้มยำทำแกง วัดวาอาราม กุ้งหอยปูปลา เห็นไหมครับ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าทุกคำที่นำมาเสริมมีความหมายทั้งหมดเลย นั่นเรียกว่าคำซ้อนเพื่อความหมาย ไม่ใช่คำอุทานเสริมบทนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับเด็กๆ เย้ เรียนจบคำอุทานแล้วนะครับ วันนี้ครูโยมีกิจกรรมท้าทายความรู้ เรื่องคำอุทาน เรียนจบแล้วเราก็มีการวัดและประเมินผลนะครับ เพื่อจะได้ทราบว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้เรื่องคำอุทานมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ครูโยเสนอเกม อุทานเสริมใจกติกานะครับ 1. ให้นักเรียนเลือกข้อที่ไม่ใช่คำอุทานเสริมบท 2. กำหนดเวลา 25 วินาที 3. ตอบถูกได้ 1 คะแนน ส่วนตอบผิดไม่ได้คะแนนนะครับ 4. บันทึกคะแนนลงในสมุดจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย ข้อใดไม่ใช่คำอุทานเสริมบท 1. หมูหมากาไก่ 2. ข้าวยากหมากแพง 3. โรงงโรงงาน 4. ตู้ยงตู้เย็น 5. ใจดงใจดี 6. สัญญิงสัญญา 7. พัดลงพัดลม 8. ก่อร่างสร้างตัว 9. พำนักพักพิง 10. ปัดกวาดเช็ดถู จับเวลา 25 วินาทีนะครับ เริ่ม ครบแล้วนะครับเด็กๆ 25 วินาทีแล้ว ต่อไปครูโยก็จะเฉลยนะครับว่าข้อใดไม่ใช่คำอุทานเสริมบท นักเรียนจำได้ไหม ถ้าไม่ใช่คำอุทานเสริมบท ก็แสดงว่าเป็นคำที่ซ้อนเพื่อคำที่ซ้อนความหมายนั่นเองนะครับ ข้อ1นะครับ หมูหมากาไก่ ข้อ2นะครับ ข้าวยากหมากแพง ข้อ8นะครับ ก่อร่างสร้างตัว ข้อ9นะครับพำนักพักพิง และข้อ10นะครับปัดกวาดเช็ดถู ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย ถ้าคำไหนเป็นคำอุทานเสริมบท มันจะมีคำของมันซ้ำอีกหนึ่งคำ อย่างเช่นข้อ3นะครับ โรงงโรงงาน นักเรียนเห็นไหมมันมีคำว่าโรงซ้ำกับคำว่าโรง เช่น โรงงานใช่ไหมครับ คือคำหลัก เราก็มีคำเสริมบทก็คือโรงงงนั่นเอง ต่อไปข้อ4นะครับ ตู้เย็นเป็นคำหลัก ส่วนคำว่าตู้ยงก็คือเป็นคำเสริมนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ ใจดีเป็นคำหลัก ส่วนคำเสริมก็คือใจดงนะครับ เพราะว่าไม่มีความหมายนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ สัญญาคือคำหลัก ส่วนคำที่นำมาเสริมก็คือสัญญิงนั่นเองไม่มีความหมายนะครับ ส่วนข้อ 7 นะครับ พัดลมคือคำหลัก ส่วนคำว่าพัดลงก็คือคำเสริมนะครับ ให้มีความสละสลวยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงบ้างเด็กๆ ครบแล้ว 10 ข้อนะครับ ระดับความสามารถทางภาษาไทยนะครับ ถ้านักเรียนได้ 9 ถึง 10 คะแนน ก็อยู่ในระดับดีเยี่ยมปรบมือ ถ้านักเรียนได้ 7 ถึง 8 คะแนนก็จะอยู่ในระดับดีนะครับ ถ้านักเรียนได้ 5 ถึง 6 คะแนนก็จะอยู่ในระดับพอใช้ ส่วนถ้านักเรียนได้ 0 ถึง 4 คะแนนก็จะอยู่ในระดับปรับปรุงนั่นเอง เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถ้าใครได้น้อยไม่เป็นไร ย้อนกลับไปดูคลิปต้นคลิปใหม่นะครับ การเรียนรู้สามารถพัฒนากันได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ครูโยมีข้อคิดดีๆ เช่นเคยนะครับ เกิดเป็นคนไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อนแล้วพบกัน คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ